ที่หุ่นไล่กากางแขนก็เพราะรอแฟน
The Keeper ผู้คุม เอาละ <coughs> แล้วจบเอาลาสแล้วก็เลิกกันหน่อย เรื่องราวของชาวประมงนะ
Oh, shit.
โอ้แม่งเอ้ย
Better sleep.
ฉันหลับไปแล้วเนี่ย
Better get back to shore.
กลับไปที่ท่าเรือซะแล้ว
Oh, the fog's getting bad.
โอ้หมอกหนามาก
Thing.
ไม่เห็นอะไรเลย ทำเพลงนะ ปรับเมาส์ไม่ได้เหรอ มันเร็วกว่านี้สักหน่อย
Oh, what the hell?
อะไรวะเนี่ย
Come on, girl, just turn.
เฮ้ยหมุนสิหมุน
Oh, pissing hell!
The Keeper ผู้คุม
Oh, Christ, my head.
โอ้พระเจ้าหัวฉัน
What in the pissing hell is he doing up there?
ทำไมไม่ต้องมา ติดอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้โห การเบอร์ วิ่งได้ด้วย
Ugh, what a waste.
เละเทะอะไรอย่างนี้นะ ออกยังไงอ่ะ ออกมาได้แล้ว ตอไม้นะ
What is this place?
สถานที่นี่ มันอะไรกันเนี่ย
I don't remember seeing this on my way in.
ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลย แล้วก็รู้ว่ามันมีอยู่ด้วย ไม้ เข้ามาแล้ว ก็ฉัน ฉันได้รดน้ำต้นไม้แล้วระหว่างที่ออกไปข้างนอก นายรดพ่อรดน้ำครั้งสุดท้ายให้ต้นไม้เมื่อไหร่ ฉันไม่อยากปลูกต้นไม้ใหม่นะ โปรดฟังเถอะ โอ้โหท่านมันเบลอร์มากเลยโอ้
Hey, you! What are you playing at?
เฮ้ย
Why was your light turned off?
แก
You could have bloody killed me.
แก เล่นอะไรอยู่ ปิดไฟทำไมจะฆ่าฉันหรือไง โอ้อะไรนั่นน่ะ
Where'd he go?
เขาจะไปไหน
Maybe I'm just seeing things. It was a nasty crash after all.
โอ้แต่ฉันคงต้องตัดเป็นสายตาใหม่ซะแล้ว ตู้เอ้ยมีตู้เขียนว่าห้ามสูบบุหรี่
Hmm, it's locked.
ล็อก โอ้โหเบอร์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 มาก
Are the lights out again?
เอ้าไฟเปิดอีก
What the hell is going on?
แล้ว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Hello? Is everything all right in here?
โอ้
You back already?
อ๋อแต่
Hey, wait!
คุณกลับมาแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
Hmm, looks like I'm missing something.
มันจะขาดอะไรสักอย่างไปเหมือนมาจากข้างหลังอ่ะ บอกมันขาดอะไรสักอย่างไปนะ มีคนอยู่เลย ไฟมันเพราะไฟตรงเตาผิงมันยังไงนี่ ยังติดอยู่น่าจะเป็นคนอยู่แหละ พ่อ ฉันขี้เกียจที่จะเขียนโน้ตทิ้งเอาไว้ทุกที่อีกแล้วนะ เหมือน ฉันไม่เจอคุณอีกแล้ว ยังพาฉันไปซื้อของกับแม่อีกเหรอใช่หรือเปล่าซื้อของกับแม่เหรอ งงงกัน อะไรเนี่ย
Hmm, looks like I'm missing something.
มันขาดอะไรสักอย่างไป คุณโชเคนคุณโคเฮน แล้วได้คุยกับคุณ เกี่ยวกับการทำสวนใหม่ ลูกสาวของคุณนั้นกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียน ครอบครัวค่อนข้างจะยากลำบาก ส่งหนังสือนี้เพื่อเอาไปให้เธอด้วย จากเซนต์แอนนาเบล ไพรมารี คุณชูเฮน โอเฮนนี่ชื่อเราเหรอ
Hmm, looks like I'm missing something. Hmm, looks like I'm missing something.
แจมาเปิดแล้ว แล้วมันอยู่ไหนล่ะ ตรงนี้เปิดแล้ว มีครีม
This looks useful.
โอ้มีครีมตัดเหล็ก
Why do you keep doing this to yourself? Nothing's gonna change.
อย่าทำแบบนั้นเลยนะมันเปลี่ยนอะไรไม่ได้หรอก
Hmm, looks like I'm missing something. Hmm, looks like I'm missing something.
แม่มาทำอะไรวะคุณลืมแล้ว ตัดเหล็กเหรอ
This looks useful.
มีครีม
I missed her too. Why didn't you speak to me?
รู้ว่าคิดถึงแม่เหมือนกันไม่ใช่แค่พ่อคนเดียวหรอก เสียงน่าจะเป็นผู้หญิงนะ เออ
Hello?
เฮ้ย
You in here?
ใครอยู่เปล่า The Keeper สอง เดจาวู
Hmm, there's something in the fire.
อะไรอยู่ในไฟ ไม่มีอาหารแล้ว นี่จะออกไปซื้อของบ้างไหมหรือว่าจะเมาอยู่ทั้งวันอย่างนี้ เวียนหัวมากเลยอ่ะโอ้
This looks useful.
ถังเปล่า
Ugh, what a mess.
โอ้ไม่โอ้เหมือนอะไรอย่างนี้เนี่ย มีรูปภาพที่มีแบบรูปหน้าคนเยอะแยะ
Hmm, the pendulum's missing.
เออไอ้มันไม่มีลูกตุ้มอะ โอ้ย ตักน้ำมาแล้วนะ จากนั้นเนี่ยแล้วก็เอา
Hmm, looks like I'm missing something.
ขาดอะไรสักอย่าง เอ๊ะ คุณมาคุณโคเฮน ภรรยาของคุณไม่ได้รับการรักษา อ๋อมันเป็นโรคปอดหรืออะไรอย่างนี้ แล้วก็กลัวมากว่าการรักษานะจะ จากคุณหมอแซคพามา หมอเอยเหมือนเมียเราน่าจะเป็นเหมือนโรคปอดอะไรอย่างเงี้ย เปล่า เพื่อทำน้ำอุ่นอยู่ตรงนี้
Hmm, looks like I'm missing something.
ไปทางไหน เออ
This might come in handy.
You need to follow the light.
พ่อต้องเดินตามแสงไฟไปนะ ผมยังไม่ได้อ่าน จากโต๊ะของแอนดรูโคเฮน ถ้าตามหาถ้าอ่านโน้ตตัวนี้แล้ว อย่าคิดถึงฉันอีกเลย ฉันเหนื่อยแล้ว ฉันเบื่อแล้วที่ต้องอยู่คนเดียวเหงาๆ
When are we going to get some flowers?
Soon, you just get some rest.
เก็บดอกไม้กันตอนไหนอ่ะ เร็วนี้แหละ พักผ่อนเถอะ ถึงไดอารี่ มันเป็นเวลานานแล้วที่เสียแม่ไป พ่อก็ออกไปทุกๆคืน ทิ้งฉันให้อยู่คนเดียว อยากจะคุยด้วย อยู่แค่นี้หรือไงเนี่ย
Hmm, looks like I'm missing something.
โอ้ย อะไร
Hmm, looks like I'm missing something.
ไปข้างนอก ต้องไปดู มุมกล้องที่ถูกชวนที่เอียงมากเวียนหัว
Huh. Cute. My little sister would love this.
น้องสาวฉันชอบนะ ฉันจะถืออะไรสักอย่างอยู่ ไปไหนต่อ แลกเปลี่ยนด้วยความหวัง
Ooh, it's the new issue.
อู้ทิชชู่ใหม่
Hmm, looks like I'm missing something. I better keep hold of this.
เอาลูกตุ้มมาแล้ว ใส่ตรงไหนวะ เออ เฮ้ย ฉันขอโทษเจสสิก้า
This might come in handy. It was all your fault!
เป็นความผิดของแก อ๋อความผิดคุณเหรอ แกประภาคาร เฮ้ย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  เดี๋ยว อะไรอยู่ข้างล่างอ่ะ
I need to install the bulb before I can turn it on.
ต้องเปลี่ยนหลอดไฟก่อนถึงจะไอ้นี่ได้ ถ้าเปิดไฟได้จะเอาหลอดไฟมาเปลี่ยน
This might come in handy.
ขึ้นไปเลย เฮ้ย หนูขอโทษนะพ่อ หนูเหนื่อยที่จะพูดแล้ว แต่พ่อไม่ฟังหนูเลย เราก็คิดถึงแม่เหมือนกันนั่นแหละ ทนไม่ไหวอีกแล้ว รักพ่อนะ อะไร ตายด้วย เฮ้ย ลูก อ้าว สรุปว่านั่นคือเราเองเหรอ หรือว่าต้องลงไป ที่เรือแน่เลย
Come on, Dad. Time to leave.
มาเถอะพ่อ ถึงเวลาที่เราต้องไปแล้ว อ้าว ปิดประตูด้วย
I'm so sorry, sweetheart.
พ่อขอโทษนะ หวานใจ
You know.
เธอไม่กลับมาอีกแล้ว
Oh, just leave me be. Leave me alone. Go to your room.
ปล่อยปล่อยฉันหรอกวะ ปล่อยฉันนะ ฉันอยากอยู่คนเดียว กลับห้องไปซะ ก็คือตัวเราเอง เหมือนสูญเสียภรรยาเพราะโรคปอดอะไรอย่างนี้
Hey, you. What are you
นี่เธอ เล่นอะไรเล่นอะไรตรงนั้นอ่ะ
turned off? You could have bloody killed me.
อ้าว กูนี่หว่า อ้าว ก็จบไปแล้วกับสำหรับ The Keeper นะ สรุปมันเหมือนเดจาวูว่าแบบเห็นฝันซ้อนฝันไปเรื่อยๆ ก็ตรงนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้